สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจิฟฟี่เคทกี้สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะก็จะมาแนะนำวิธีการซื้อสลากดิจิทัลนะคะ จากแอปเป๋าตังนะ แอปนี้นะก็กำลังเป็นที่นิยมนะ เพราะว่าน่าจะเป็นแอปเดียวแล้วนะคะ ที่เราสามารถซื้อได้อย่างถูกต้องเลยนะคะ ในราคา แปดสิบ บาทตามที่กฎหมายกำหนดนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการซื้อจะเป็นยังไงนะ ยากง่ายแค่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เนื่องจากการใช้แอปเป๋าตังนะ แล้วก็ธนาคารนะคะ น่าจะมีการกำหนดนะ ไม่สามารถถ่ายวิดีโอนะคะสำหรับหน้าจอได้เนาะ วันนี้ก็จะโชว์หน้าจอให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทีละขั้นตอนพร้อมๆกันนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยซื้อเลยนะ ก็ค่อยๆดูตามนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะทำให้ดูนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะ แอปเป๋าตังนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลยแอปเป๋าตังนะจะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีคำว่าเป๋าตังนะคะ เพื่อนๆหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยแล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้แอปนี้ในการใช้งานนะ หลายๆโครงการเลยก็คือแบบเที่ยวด้วยกันหรือว่าคนละครึ่งอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้แอปนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่นะคะ แอปเดิมแอปเดียวกันเลยนะคะ เรากดเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็สแกนนิ้วก่อน อ่ะเข้ามาปุ๊บนะ มันอาจจะมี pop-up อะไรเด้งอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดปิดไปนะคะ ปิดไปได้เลยนะ แล้วก็มันจะมีเห็นไหม เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ มีหลายอันเลยนะคะ นะ มันก็จะมีคำว่าซื้อสลากดิจิทัลนะคะ แปดสิบ บาท ง่ายขึ้นเงินได้ทันทีนะ อันนี้คือสโลแกนของเขา นี่หน้าตาแบบนี้ เห็นไหม อันนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลย ค่ะ เข้ามาถึงนะ ก็จะเจอกับหน้าตาของแอปพลิเคชันของเขานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีด้วยกันนะ สองตัวเลือกนะคะ ก็คือเป็นซื้อสลากดิจิทัลกับสแกนซื้อสลากนะคะ ส่วนด้านล่างถัดลงมานะ ก็จะเป็นตารางช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้ก็มีไว้สำหรับการเลือกนะคะ ตัวเลข เช่น อ้า เมื่อคืนฝันเลขดีนะ อ้า เมื่อคืนฝันเลขดีนะ กดไปเลยหรือถ้าเราไม่มีเลขในใจนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างของแอปนะคะ ด้านล่างของแอปนะคะ จะประกอบไปด้วยหน้าหลักนะคะ สลากของฉันแล้วก็ อื่นๆนะ หน้าหลักสลากของฉันแล้วก็อื่นๆนะคะ ลองกดไปได้ ตอนนี้อันนี้คือหน้าหลักนะที่เราอยู่มันก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ถ้าเราซื้อสลากเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นหน้านี้นะ สลากยังไม่มีปะเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็อื่นๆตรงนี้อ่าอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นประวัติการซื้อสลากนะคะ แล้วก็ประวัติการขึ้นเงินมีช่องทางการรับเงินนะคะ การขึ้นเงินรางวัลอัตโนมัติ ที่อยู่ใบเสร็จแล้วก็ข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยว่าเราต้องการซื้อสลากดิจิตอลสักหนึ่งใบเนี่ยทำอย่างไรนะ เราก็อยู่ในหน้าแรกเลยที่บอกนะคะ แล้วก็ที่บอกเลยว่าถ้ามีเลขในใจพิมพ์ลงไป เช่น อ่า สองสาม อ่า เราอยากได้เลขอะไร เลขสองสาม หรือเราอยากจะใส่ไปเลยสักหกตัว อู้เมื่อคืนฝันเลยเลขหกตัวเลยจ้ะ ใส่ไป อ่า แบบนี้ ใส่ได้นะคะ แต่ หวยมีไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ ใส่ได้แต่มีหวยไหมอีกเรื่องหนึ่ง ใส่เสร็จปุ๊บกดเลย ค้นหาเลข อ่า มีนะจ๊ะ อ่า มีนะคะ เราก็สมมติเลขที่เราฝันเมื่อคืนหกตัวเป๊ะๆได้มาแล้ว มีหวยด้วย เราก็เลือกเลยว่าจะจิ้มใบไหนนะคะ จิ้มไปได้เลย ถ้ามันตรงกับเลขที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีเลข สมมติใครที่ไม่มีเลขเลย เข้ามาถึงหน้านี้ เราก็กดตรงนี้ว่าซื้อสลากใช่ไหม แล้วเราก็รออ่ะ ก็จะมีหวยขึ้นมานะคะ มากมาย เราก็เลือกไปแบบไม่มีเลขในใจ เราก็เลือกไปใบไหนก็ได้นะคะ ทุกใบแปดสิบบาทนะ เราก็ขอเวลาเลือกหวยสักครู่เดียว อ่า สมมุติว่าค้นหาเลขมาได้แล้วนะคะ เราก็ทำการ เลือก อ่ะ สมมติเลือกแล้ว เราจะเลือกแล้วนะคะ เราก็จิ้มนะ มันจะมีคำว่าเลือกนะคะ อยู่ตรงท้ายของเลขที่เราต้องการนี่เห็นไหม เลือก สมมติว่าเราเลือกนะคะ เราก็จิ้มลงไป ปึ๊บ อ่า ด้านล่างนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยว่า กรุณาชำระเงินภายใน สิบห้า นาที ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น สิบสี่ กับอีก สี่สิบ วิกว่าๆแล้ว นะ แต่ไม่ต้องกังวล สมมุติว่าใครที่ เอ้ย เราไม่ได้ซื้อใบเดียว เราจะซื้อเลขอื่นอีกนะ เราก็ไปจิ้มเลยนะคะ จิ้มเลขอะไรที่เราต้องการ สมมติจะซื้อสัก ห้า ใบในครั้งนี้นะ ก็เลือกไปเลย ค่ะ หลังจากที่เราเลือกซื้อสลากดิจิทัลไปแล้วนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วในแอปเป๋าตังเนี่ยมันสามารถซื้อเลขที่เป็นชุดๆได้ไหมนะคะ ก็มีวิธีการทำแบบนี้เลย นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าหลายๆคนแบบว่าได้เลขมาแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะได้เลขเนี้ยอีกดูว่าเพื่อให้มันเป็นแบบเหมือนการซื้อหวยชุดสองใบสามใบสี่ใบนะ วิธีการก็คือเราก็เอาตัวเลขที่เราได้มานะคะ หรือจะเป็นเลขที่ เลขอะไรก็ตามที่เรา ฝันหรือเรานึกหรือเราอยากจะได้นะ เราก็ไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็ทำการกดเลขลงไปนะคะ ในช่องด้านล่างตรงนี้เลยนะ ทั้งหกตัวนะคะ เช่นเราจะเอาสลากนะ ให้เหมือนกับที่เราซื้อไปแล้วนะคะ เราก็พิมพ์เลขลงไป นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกดค้นหา อ่า มันก็จะขึ้นสลากนะคะ ที่เป็นเลขเดียวกันนะ กับที่เราซื้อไปแล้วนะคะ ซึ่งเราก็สามารถกดเลือกได้เลยว่าเราต้องการกี่ใบนะ อ่า สมมุติเราอยากจะซื้อแค่ชุดสองใบแล้วกดไปสองใบนะ เลือกไป นะคะ แล้วก็วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ ตรวจสอบสลากด้านล่าง แล้วก็กดชำระเงินนะคะ ด้านล่างเหมือนเดิม ตรงนี้นะคะ เอานะ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้เลขชุดสองใบมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกหวยได้แล้วตามต้องการนะคะ เราก็กดที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรวจสอบสลาก กดปึ๊บลงไปนะ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้สลากของคุณมีกี่ใบนะคะ เป็นงวดวันที่เท่าไหร่นะคะ นี่เราก็ซื้องวดล่าสุดเลยคือ สิบหก เมษายนนะคะ ได้มาแล้วนะคะจำนวน มันก็ยังคงอยู่ในหน้านี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือรอให้เราเนี่ยชำระเงินภายในกี่นาทีจะมีบอกอยู่ตรงนี้ ถ้าเราซื้อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมชำระเงินปุ๊บ เราก็กดที่ปุ่มชำระเงินนะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ กดเลยตึ้ม กดเลยตึ้ม นะ มันก็จะมาเจอกับหน้านี้ นะคะ อันนี้มันก็จะเป็น G Wallet ก็คือกระเป๋าตังนะคะ ออนไลน์หรือว่ากระเป๋าตังที่คู่อยู่กับแอปเป๋าตังของเขา ซึ่งเราน่าจะเคยใช้แล้วในช่วงที่เราใช้ครึ่งครึ่งหรือเที่ยวด้วยกันอะไรก็ตามนะ อ่ะ เราก็ทำไงล่ะ ใน G Wallet ของเรามันขึ้นว่าเรามีเงินอยู่ ศูนย์ บาท เห็นไหมคะ ตรงนี้มันขึ้นว่าเรามีเงินอยู่ ศูนย์ บาทนะคะ วิธีการก็คือเราจะทำการเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยแหละนะคะ เราก็จิ้มเลยคำว่าเติมเงินนะ เติมเงินจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จิ้มเลยเติมเงินปึ้มค่ะ หลังจากที่เรากดคำว่าเติมเงินแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นช่องทางนะคะสำหรับการเติมเงินมาให้เรานะคะ หลายช่องทางเลย หลายธนาคารนะ มีทุกธนาคาร แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วช่องทางที่คิดว่ามันจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็มันจะอยู่คู่กันตลอดอยู่แล้วคือการใช้ธนาคารกรุงไทยนะคะ เพราะว่าธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็จะควบคู่มากับแอปเป๋าตังเลยนะคะสำหรับใครที่มีแอปนะกรุงไทย Next อยู่แล้วก็คืออันนี้นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจะใช้เป็นธนาคารอื่นก็ได้นะ เขาก็จะมีวิธีการบอกสำหรับการเติมเงิน ของแต่ละธนาคารนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้นะคะจิฟฟี่จะทำให้ดูก็คือเป็นกรุงไทยเน็กนะคะ เราก็กดไปเลยตรงคำว่ากรุงไทยเน็กตรงนี้ อ่าเขาก็จะพาเราไปที่กรุงไทยนะคะ เราก็ใส่รหัสของเราไป อ่า มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะว่าเติมเงิน G Wallet จะเติมเท่าไหร่นะ เราก็เติมไปเลยสมมติเราซื้อหวยกี่ใบล่ะ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ แล้วก็คำนวณดู แปดสิบ บาท ใส่จำนวนเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดถัดไปได้เลยนะสำหรับในแอปนะคะ เขาจะขึ้นมาแล้วว่าเราเนี่ยได้ทำการเติมเงินใน G Wallet นะคะ ไปกี่บาทนะคะ เราก็กลับไปยังแอปเป๋าตังอ่ะกลับไป จากที่เรามีเงินศูนย์บาทนะคะทุกคน เราก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาตามจำนวนที่เราเติมนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ มันพอดีกับค่าสลากดิจิทัลของเราหรือเปล่านะ ค่าสลากอยู่ด้านบนตรงนี้นะ แล้วดูยอดเงินตรงนี้พอกันไหมพอดีกันไหม เกินได้แต่ห้ามขาดนะคะ ถ้ามันเพียงพอกดยืนยันการชำระเงินด้านล่างนี้ได้เลยนะ เราก็กดปุ๊บใส่รหัสนะคะที่เราตั้งไว้ เท่านี้นะคะ สลากของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำการซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่ด้านล่างนะคะคำว่าดูสลาก เขาก็จะมีสลากนะคะ ขึ้นมาให้ดูว่าเออคุณซื้อสลากไปกี่ใบเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ แบบนี้เลยอยู่ตรงช่องกลางเห็นไหมสลากของฉัน เป็นการซื้อที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยเลยนะคะ รอการออกสลากในช่วงวันที่นั้นก็มาทำการตรวจนะ เดี๋ยวจิ๊บนะคะ จะแนะนำวิธีการชำระเงินให้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือเป็นการชำระเงินจากธนาคารอื่นๆนะคะ เราจะไม่ได้เลือกเป็นกรุงไทยเน็กอันนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกตามธนาคารที่เราต้องการ เช่น ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีอ่ะออมสินหรือมี ที ที บี นะคะ หรือมีกรุงเทพธนาคารใดก็ตามนะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปที่ตัวเลือกนั้นได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดที่ออมสินนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเห็นไหม มีแอป MyMo นะคะ หรือว่าเราจะเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้ คิว อาร์ พร้อมเพย์ เราก็สามารถเลือกเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์ก็ได้ กดปุ๊บ เขาก็จะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้ดำๆนี่นะคะ เราจะเรียกว่า คิว อาร์ Code นะคะ ก็ทำการบันทึก บันทึกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไปเข้าแอปธนาคารนั้น เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย การสแกนจ่ายนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็เลือกตรงนี้ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกนะคะ รูปภาพที่เราเซฟไว้ อยู่นี้ เราเลือกขึ้นมาเลยปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นการเติมเงินนะ เราก็เติมไปเลยจะเติมยอดเท่าไหร่ ให้มันพอดีกับสลากที่เราซื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นสำหรับแอป MyMo หรือแอปอื่นๆก็เช่นกันสามารถทำได้นะคะ ยอดเงินที่เราทำการเติมเนี่ย มันก็จะเข้ามาใน wallet ตรงนี้เหมือนกัน ขั้นตอนถัดไปก็ทำเหมือนเดิมที่เราได้บอกไว้นะคะ แต่ว่าเขามีเพิ่มเติมมานะคะ ในช่องอื่นๆนะทุกคนกดไปที่ช่องอื่นๆตรงนี้ มันมีปัญหาใช่ไหมคะที่ออกข่าวว่า ถูกสลากที่แอปเป๋าตังแล้วขึ้นเงินไม่ได้หรือว่าไปขึ้นเงินไม่ทันหรือไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางไปขึ้น ถูกแค่ สองพัน แต่ว่าต้องเดินทางไปขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็มีเพิ่มเติมมานะ เป็นช่องทางนะคะ การขึ้นเงินอัตโนมัตินะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะเขาก็มีรายละเอียดให้เราอ่านนะ เราก็อ่านสักนิดนึงนะ จะได้ทำความเข้าใจนะคะ หลังจากที่เราอ่านเรียบร้อยแล้วนะ นี่เขาบอกว่าสะดวกนะคะ ไม่ต้องขึ้นรางวัลเอง ง่ายโอนเข้า G-Wallet หรือบัญชีกรุงไทยเลยนะคะ ได้เงินเร็วใน สอง ชั่วโมง หลังประกาศรางวัล ตั้งค่าขึ้นเงินรางวัลอัตโนมัตินะ เราก็จิ้มไปเลยปุ่มสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมานะ เป็นตัวเลือกแบบนี้นะคะ จะให้มันเข้ามาใน G-Wallet ก็ได้นะ หรือจะให้มันเข้าที่บัญชีกรุงไทยก็ได้นะคะ อันนี้เหมือนว่าเราจะเคยตั้งไปแล้วแล้วลบออกนะ มันก็เลยขึ้นบัญชีกรุงไทยมาให้ แต่ถ้ามันไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะคะ เราสามารถแอดเข้าไปหรือเพิ่มเข้าไปเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราเลือกแล้วนะว่าเราจะเอาเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ กดถัดไปด้านล่างอ่าแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกเป็นช่องทางการรับเงินสำรองนะคะ ก็คือเป็น G-Wallet เนาะออโต้เลยอัตโนมัตินะ เราก็ยืนยันไปใครไม่ต้องการจะมีช่องทางการรับเงินสำรองก็กดข้ามไปได้นะคะ แต่ว่าสำรองไว้ดีกว่า ช่องทางการขึ้นเงินอัตโนมัติของเรานะคะ มันก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วมีทั้งธนาคารกรุงไทยและสำรองด้วย G-Wallet นะคะ ถ้าเราถูกรางวัลปุ๊บก็ระบบนะ หรือว่าแอปพลิเคชันก็ทำการตรวจให้เราอัตโนมัติ เขาก็จะทำการโอนเงินให้เราเลยนะ ไม่ต้องกังวลว่าเราไม่ได้ดูแล้วแบบไปขึ้นเงินไม่ทัน หรือว่าต้องเดินทางไปเองอะไรอย่างนี้หมดปัญหาในตรงนี้นะคะ เขาแก้ปัญหามาให้เราแล้วนะคะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการซื้อสลากดิจิทัลจากแอปเป๋าตังนะคะ ก็คิดว่าจะไม่ยากเกินไปนะสำหรับคอหวยอย่างพวกเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะมีข้อสงสัยที่จิฟฟี่สามารถจะพอช่วยตอบได้นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะซื้อหวยกันอย่างมีความสุขนะ คลิปนี้ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องคุณหมี Channel นะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ